นอกจากการควบคุมไฟฟ้าในร่างกายแล้ว วินยังชอบในเรื่องของจิตวิทยาและการสะกดจิต สิ่งที่วินมักจะทำเป็นประจำก็คือ การสังเกตพฤติกรรมของมนุษย์ตามท้องถนน ซึ่งมันทำให้เขารู้ว่าพฤติกรรมที่แต่ละคนแสดงออกมานั้น เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของแต่ละคนได้อย่างไร วินสังเกตทั้งท่ายืน การเดิน การนั่ง แม้แต่การกัดฟัน กัดเล็บ หรือการยิ้ม แล้ววิเคราะห์ออกมาเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการแสดงของเขา
อะไรอย่างเงี้ยไปอ่าไปกับเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนไปก็ เออเพื่อน
ต่อไปนี้คือการแสดงชุดพิเศษที่วินเตรียมมาแสดงในรายการของเราเป็นที่แรก มันคือการแสดงเกี่ยวกับตุ๊กตาวูดู โดยทีมงานได้เชิญอาสาสมัครจากทางบ้านคนหนึ่งมาร่วมแสดงในครั้งนี้ ซึ่งอาสาสมัครจะต้องถอดสิ่งของบางอย่างออกมาใส่ไว้ในตุ๊กตาวูดู แล้วตุ๊กตาวูดูก็จะกลายเป็นตัวแทนของคนคนนั้น เมื่อทำอะไรกับตุ๊กตา คนที่เป็นตัวแทนก็จะรับรู้ไปด้วย
แสดงด้วย อยู่ในตุ๊กตาวูดู ดีมากครับดีมากครับผมขอลองทำอีกครั้งนะครับขอลองทำอีกครั้งนะครับ
เขาเชิญให้ทีมงานขึ้นมาร่วมแสดงด้วย โดยให้ทีมงานช่วยขยับแขนตุ๊กตา วินให้อาสาสมัครกำฟลอยห่อขนม แล้วเขาก็จะจุดไฟที่มือของตุ๊กตา ลองสังเกตที่มือของอาสาสมัครให้ดีนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือใช่ไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ มันขยับได้เหรอครับ มันอะไรนะครับ ร้อนครับ ร้อนมากขึ้นใช่ไหมครับถ้าทนไม่ไหวก็ปล่อยเลยครับ ทนไม่ไหวปล่อยเลยนะครับทนไม่ไหวปล่อยเลยนะครับปล่อยออกไปเลยครับ ดีมากครับดีมากครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทิ้งออกไปเลยนะครับทิ้งออกไปเลยมันไม่มีแล้วนะครับมันไม่อยู่แล้วนะครับดีมากครับดีมากครับ พี่ทำได้ดีมากนะครับเอาไว้ก่อนนะครับหายใจลึกๆครับหายใจลึกๆตอนนี้ครับหายใจลึกๆครับดีมากครับ ดีมากครับ
รู้สึกร้อนเลยครับ นึกว่าจะพองแล้ว
จริงๆก่อนก่อนที่ถ่ายครับไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรกับเขาจริงๆนะครับแต่ว่าเขาจะอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผม บอกดังๆขอไฟแช็กลืมไฟแช็กอะไรเกี่ยวกับไฟเนี่ยผมจะบอกลืมลืมลืมไปหมด นะครับเขาจะได้ยินแต่ไฟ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  นะครับแล้วพอผมตอนที่ผมมาจัดไอ้ไอ้อันเนี้ยครับผมจะเล่นกับไฟอย่างเดียวเลย เล่นกับไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็กเขาจะคิดไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็ก แล้วพอผมจับมือของเขาหลายๆอย่างเขาจะ concentrate ตรง ไฟ โอเคครับมองอะไรไม่เห็นนะครับ
นอกจากการแสดงทั่วๆไปแล้ว
ผมจะติด ตรงตานะครับ
วินยังชอบคิดอะไรแผลงๆอีกด้วย
ติดตรงเบ้าตานะครับเบ้าตา
ซึ่งเขาไม่คิดเพียงอย่างเดียวจะทดลองทำไปเรื่อยๆอย่างเช่นครั้งนี้เขาจะนำเหรียญมาปิดตาแล้วเดินข้ามถนน
ตรงนี้
ซึ่งได้ไอเดียมาจากคนพิการทางหูและสายตา
ได้ครับได้ ก็ที่นี่ก็ได้นะครับ
ว่าเขาเดินไปตามท้องถนนได้อย่างไร
โอเคนะครับ ด้วยครับเพื่อ
แต่การแสดงนี้นับว่าเสี่ยงต่อชีวิตเลยทีเดียวนะครับ
ผมคิดอยู่นะครับว่าจะฝัง ฝังตัวเองใต้ดินแล้วก็ออกมาให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า จริงที่ผมทำที่อังกฤษแต่ว่าไม่เคยบอกแม่ผมในการแสดงของผมก็คือการแขวนคอตัวเอง
ตลอดเวลาก็คือเป็นห่วง แต่ว่า ลึกๆก็คืออยากให้เขาประสบความสำเร็จ อยากให้เขา ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบนะคะ
บางคนอาจจะทึ่งเมื่อชมการแสดงจบ และบางคนอาจจะล่วงรู้เคล็ดลับของเขาได้ แต่ก็อย่างที่เขาบอกตั้งแต่ต้นที่คุณผู้ชมได้ชมทั้งหมดนั้นคือการแสดงครับ
ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดที่ผ่านสายตาคุณผู้ชมไปนั่นคือการแสดงทั้งหมดครับไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่อย่างใดสามารถใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้